นะ คุณคลิป สวัสดีค่ะ แอดหนูนา สวัสดีนะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ญาติมาหาเนาะ พี่น้อง คุยกับญาติพี่น้องนะคะ ตั้งแต่โทรศัพท์ ตั้งแต่เมื่อเช้า เป็นโทรศัพท์นะคะ คุยกับญาติพี่น้องเสร็จแล้วก็ญาติพี่น้องก็มาหาจนถึงค่ำเนาะ ก็เลยไม่อยากรบกวนญาติพี่น้องนะคะ ก็เลยไม่ไลฟ์สดนะคะ หนูดีอยู่ไหนลูก หนูดี หนูดีอยู่ไหนล่ะ อ้าว หนูดีไม่มีผ้าเหรอลูก หืม หนูดีไม่มีผ้าเหรอ มีแต่นมเปรี้ยวเหรอ มีผ้า เอาไปอีกผืนนึง เอาไปอีกผืนนึง เดี๋ยวแม่ให้อีกผืนนึง หนึ่ง สอง สาม นี่แน่ เอาดึงผ้าให้แล้ว เช็ดตัว เช็ดตัว เออ เช็ดตัวเลยลูก แม่จะไปนาลุงนะ พากันอยู่ตรงนี้ แม่ไปแป๊บเดียว เข้าใจไหม เข้าใจไหมเด็กๆ แม่ไปแป๊บเดียวเอง ครับแม่ครับ เปรี้ยวจะนอนกอดพ่ออ้อมอยู่ตรงนี้แหละครับ เปรี้ยวไปเล่นน้ำมาหนาวครับ เปรี้ยวไปเล่นฝนมาหนาวครับผม แม่ครับ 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 เอ้า หนูดีหารูออกแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ได้นะเธอ โอ้ หนูดีฉลาดกว่านมเปรี้ยวเยอะนะคะ นี่รู้ทางออกแล้ว แม่หนูนา หนูดีรู้ทางออกแล้ว นี่เสร็จ เสร็จ เสร็จหนูดี เสร็จหนูดีแน่ หนูดีรู้ทางแล้ว โอ้ย จำเก่งนะคะนี่ หนูนาเปิดผ้าม่านเอาผ้าอ้อมโยนให้นะคะ โผล่หัวเลย เจ้าหนูดี โอ้โห โผล่หัวเลยงานนี้ นี่ นี่ จัดไปแม่หนูนา หนูดีจะออกทางนี้แหละ หนูเปรี้ยวก็จะเลียนแบบตามนะคะ หนูเปรี้ยวเนี่ยไม่ค่อยฉลาดเท่าหนูดีเท่าไหร่ เพราะว่าหนูเปรี้ยวเชื่อง แต่หนูดีนี่โสตาย โสตายเลยนะคะ ก็จะออกทางนี้แหละ โอ้โห ไม่ได้นะคะ ต้องปิดประตูค่ะ ต้องปิดหน้าต่างด้วยนะคะ เพราะว่าหนูดีเก่งเหลือเกิน อย่าเปิดประตูหน้าต่างนะหนูดี แม่จะปิดไว้ นี่ ไม่ให้เธอออกประตู เพราะว่าถ้าเธอโดดมา นี่โผล่มา โดดมาเธอขาหักแน่ ยังค่ะ ยังไม่ได้ไปพานมเปรี้ยวไปให้น้ำเกลือค่ะ เพราะว่าไม่มีรถเนาะ พ่อต่อกลับบ้านนะคะ พ่อต่อกลับบ้านก็เลยไม่มีรถไป คุณณัฐธิชา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณคลิปด้วยนะคะ หากหนูดีโดดหน้าต่าง โดดหน้าต่างลงมาหานอนนี่นะคะ ก็สูงพอสมควรนะคะ ท่วมหัวหนูนาเลยนะ ประมาณเมตรครึ่ง เมตรครึ่งได้อยู่นะคะ อุ้ย 2 เมตรนั่นแหละนะคะ เพราะว่าสูงกว่าแม่หนูนาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในห้อง เขาโดดแน่นอนเนาะ เขาอยู่ในห้องนี้เขาโดดออกนะคะ โดดออก ก็เลยรอซ่อม เดี๋ยวดูหน้าต่างนี้ก่อน เพราะหนูนี่มันฉลาดนะคะ นี่ เธอฉลาดนักหรือ ฮะ ฉลาด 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 ฉลาดกว่าน้องเปรี้ยวเยอะ น้องเปรี้ยวเชื่องนะคะ น้องเปรี้ยวก็จะเป็นหมาเชื่อง อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวแม่มาลูก อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวแม่มา พากันอยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้านนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มา เล่นผ้าอ้อมกันอยู่ในบ้านนี่แหละ เดี๋ยวแม่ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่มา แม่ไปดูห้องน้ำก่อน แม่ไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ เปรี้ยวครับ เอ้า หล่าจะไปนำอีแม่วะลูก หือ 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 หล่าอยากไปนำอีแม่วะน่ะ โอ้ย โผล่หน้าต่างคือกันเถอะวะ ฮะ โอ้ เลียนแบบกันแล้วว่าโผล่หน้าต่าง โอ้ ลูกหล่าอีแม่ แม่อยากไปนำอีแม่วะน่ะ หือ แม่ฮับ ว้าย หล่าเป็นแมวเป่าบ่นี่ เอ้ย หล่าเป็นหมาเป่าบ่ ตาออกแสง <laughs> แม่ฮับ เปรี้ยวอยากไปครับ แม่ฮับ เปรี้ยวอยากอยู่กับแม่นะครับ อยากไปเล่นครับ อ้าย บักตาแมวเป่า อ้าย อยากไปเล่นครับแม่ครับ มันจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว เปิดหน้าต่างนี่ จะไม่ปลอดภัยซะแล้ว อ้าว ยืนรอที่ประตูกันทั้งคู่ โอ้ย ยืนรอกันที่ประตูทั้งคู่เลย จะออกแล้วเหรอเนี่ยฮะ จะออกเหรอ จะออกเหรอ ยืนรอที่ประตูกัน โอ้ อยากออกครับแม่ครับ เอาเปรี้ยวออกไปหน่อยครับ ออกรอบนี้แม่ไม่ให้ขึ้นนะ บ้านสกปรก เข้าใจไหม ออกรอบนี้ไม่ได้ขึ้นนะคุณ โอเคไหม ถ้าออกรอบนี้ไม่ได้ขึ้น ไปอะเปล่า ได้เลยครับแม่ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับ เปรี้ยวจะอยู่ตามภาษาหมาๆ นะครับแม่ โอ้ ยังไงนี่ งง งง เปรี้ยวคิดหนักเลย อ้าว ยังไงนี่หนูดี <laughs> เอ้ย อยากออกค่ะแม่ อยากออกค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ฟ้า ขอบคุณแม่ๆ พี่ฟ้า ขอบคุณพ่อพี่ฟ้า ขอบคุณครอบครัวพี่ฟ้านะคะ หนูดีสบายดีค่ะ หนูเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่รับชมช่องแม่นมเปรี้ยวน่ารักของผมครับ ช่องแม่หนูนาครับผม อยากออกครับ อยากออก อันนี้จะให้เด็กๆ ออกนะคะ แต่ว่าหนูนา ถ้าเด็กออกนี่หนูนาอาจจะไม่ได้ไปนาลุงเนาะ พาเด็กๆ วิ่งเล่นอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่วิ่งเล่นมาแล้วรอบนึง โอเค ออกรอบนี้แม่ไม่ให้เข้านะคุณ โอเค